ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ให้ดูนะครับผม วัสดุเหลือใช้นะครับผม ที่เราได้หยิบมาตกแต่งทาเป็นสีแดง ขอโทษทีครับ ทาเป็นสีส้มนะครับ ตัดขาวครับผม นี่ครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พี่สุรชัยนะครับผม ท่านได้โอนคะแนนมานะครับ ได้โอนคะแนนมานะครับ ให้ซุ้ม SRITHAPTHAI ของเรานะครับ ได้นำวัสดุเหลือใช้นะครับผม เป็นยางนอกนะครับ ยางมอไซค์ยางเก่านะครับ ที่ถอดทิ้งนะครับผม ก็ไปขอมาที่อู่ซ่อมรถนะครับผม ก็หยิบมาทาเป็นสีขาว สีส้มนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นงานเบื้องต้นนะครับผม ซึ่งงานนี้นะครับก็ผู้ที่ทำนะครับก็เป็นควาญช้างนี่เองนะครับผม ฝีมือควาญช้างนะครับ ฝีมือน้องจิกับน้องปาล์มนะครับผม สองคนนะครับ ก็ช่วยกันทำนะครับ นี่เป็นงานเบื้องต้นก่อนนะครับผม ทาสีไว้ก่อนนะครับ ให้แห้งสนิทก่อนนะครับผม แล้วจะนำไปนะครับ ไปโชว์นะครับ ติดตั้งที่รั้วนะครับ รั้วลวดหนามนะครับผม นี่ก็ถ่ายให้ชมกันก่อนนะครับ ว่างานไปถึงไหนแล้วนะครับผม ก็จะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับมีงานแห่งานอะไรนะครับผม ก็มีเวลาไม่เต็มที่นะครับ ทำให้ช้าหน่อยนะครับ ช้าแต่ชัวร์นะครับผม นี่นะครับ เป็นยางเก่า ยางมอไซค์นะครับผม เอามาทาเป็นสีขาว สีส้มนะครับผม เดี๋ยวจะถ้าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเป็นคลิปวิดีโอให้แม่ๆ FC ได้ชมกันอีกนะครับ ผลงานของเด็กๆ ควาญช้างนะครับผม ควาญปาล์ม ควาญจินะครับ สองคนเขาร่วมด้วยช่วยกัน ก็มีรายได้ด้วยนะครับ มีค่าจ้างจากพี่สุรชัยนะครับผม วันว่างๆ เนาะ นี่ก็ทาสีเสร็จแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผม ยังไม่ได้ไปวางนะครับ ยังไม่ได้ไปติดตั้งนะครับผม ถ่ายงานให้ชมเบื้องต้นก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆ นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พี่สุรชัยนะครับผม โอนคะแนนมาให้เรานะครับ ได้ตกแต่งวัสดุเหลือใช้นะครับ แบบสวยแบบธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูตอนติดตั้งเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับผม ว่าเป็นยังไง วันนี้ก็ชมเบื้องต้นกันไปก่อน ผลงานที่เด็กๆ เขาทำตอนนี้นะครับ ก็เสร็จไปเบื้องต้นแล้วนะครับผม ขอบคุณเด็กๆ ทั้งสองนะครับ ควาญปาล์มกับควาญจินะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็รับชมกันแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวติดตั้งเสร็จตอนไหน จะอัปเดตให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามบ้านแดงนะครับ ช่อง YouTube FAMILY SRITHAPTHAI นะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ